ฮะ เอาจังซี่ล่ะ เอามันแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง บ่ต้องใส่เบาะล่ะ เอาแบบนี้ล่ะซั่นดอก ฮะ แม่นบ่ เดี๋ยวสิติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วนี่
พวกนี้ก็ โอ้ย ไปใส่เขาแน่นี่ ว่าก็ได้
ฮะ
พวกนั่งอยู่ข้างหลัง
<laughs> ใส่ของ อาศัยว่าสิใส่ของ
คนก็อยากนั่งคือกันเด้
เขาพิมพ์ ได้การแม่นบ่ คั่นเฮ็ดไว้มันน่ะเทื่อมันไปไฮ่ไปนาประมาณนั้นนะ โอ้ แต่ว่าสุดยอดเด้นี่หั่น งามคัก แล่นไวพร้อมพู้นแหละ แล่นได้เสยเลยแม่นบ่ คั่นขี่ ขี่ไว บ่ บ่กล้าขี่ไว ย่านมันอันนั้นเขา ย่านมันอันไปชนรถเขา ยังบ่ทันได้ ต้องไปขี่ตามบ้านเฮาเนาะ จังซี่ จังสิถูกต้อง